เมี่ยงแม่เป้งนะคะ จะกินเมี่ยงแม่เป้ง
แค่ตรงของแต่ละชิ้นละออเนี่ย
ได้แล้วนะนี่ ไม่เอาไม่มันไม่ไม่ต้องแห้งบอก
แห้งอะไรเท่านั้นก็พอแล้ว
อ๋อ
ถอดรองเท้าเออไม่ต้องถอดหรอกยังไงถอดก็ได้นะถอดรองเท้าไป
เดี๋ยววันหลังไปจะซื้ออีกค่ะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอ๊ะให้เยี่ยมข้างนอกนี่แหละ
ไปไหน
วันนี้เมี่ยงแม่เป้งพรุ่งนี้จะเมี่ยงมาเดือ
ของกินเยอะพอมีละ
พรึบ
เฮ้ยนะเดี๋ยว
เอ้ยน้ำ
คือบ้ากระดาษชูเสร็จหนามันเนี่ย
มาทันแล้วใส่เลยแหละ
ใส่เลยมาโปรดไปเออไม่เดียวหรอกเออใส่ไปเลย
เดี๋ยว
มันน้ำนิดเดียวเองเหอะ
เอาไปใส่
อืม
มากินเลยสอนมาตักมาตักกันหนู
ไว้ฝนเคลียร์ให้ออกให้หมด ก็มันมีน้อยเว้ย
เอาทับพี่แล้วตัก
นี่แม่เป้งนะกินจะรากินโชว์อึ๊บอื้อหืออะไรไหมล่ะ
ได้อาม่าหรือบอก
วันนี้ใส่เสื้อในเปล่า
ได้อาม่าหรือบอก ปลาแดก
นี่นะคะเมียงแม่เป้ง
เอ้ยได้เสือในใหม่บ่
บ่เขาให้ผักไม่แคบ
อร่อย
ซิมก่อนไม่ใส่
ใส่ผักไหม
อืมอร่อยมาก
แสบแห้งไอ้ดะมาจิ๋ว
อื
คิวบ่พาคิวบ่
ม
ๆฮือแซ่บมันเข้ากัน
พากันเห็นไหม
มันไม่ได้ขี่ออกเด้อมันจะปีกไม่ปีก
มันคือขี่แตกนะเวลาขี่แตกนะปลอยเมากรอบ
มีแต่ใบ เป็นปีก เป็น
มีแต่
ไอ้ยไม่
ปีก
ปีก
ไม่ไม่ไม่จะปีกพูดผิด
ปีกเออ มีแต่ปีกลอย
อืมอืม
ไปหนูมากแห้งพามาเจอเบิงสี่หาทุ่มนุคีออกกรุงเทพ
อืม เอาแค่ไม่เอาใบชะพูมาอร่อยไหม
เดี๋ยวพี่จะไปนอน
ใส่พอแล้ว
อยู่มึงเรียนจนขาพันกัน
เรือใบายสองอีเนียงก็โทรหาดู
อ่ะทำไม่ได้ทำไม่ได้
ถ้าใบอะไรเนี่ย
แล้วไอ้เคนบอกว่าทำเวลาอะไรโจเร็ว
แต่ตะไคร้แล้วคนนี้แสบอุ่น
ใส่ตะไคร้น้อยไปบอก
ๆใส่หน่อยโพดดะต้องดะจืดๆนะให้มันเป็นเป็นยานะว่าอยากกินถูกบักพริกเลยเผ็ดแห้งเว้ย
อืม
ไม่ผิดเลย
ถ้าเพิ่งทอดมันมันร้อนมันยังหนาวอยู่
มาหาไปแล้ว
ตอนแรกว่าน้อยกินไปกินมาก็เยอะอยู่นะ
อืม
มันพัง
อืมจ้ำอืมก๋วยเตี๋ยว
อืมก๋วยเตี๋ยว
ให้บอกเป้าไปกรีดยางใหายคุณโอ้มึงอยากได้บอกคุณไปถามว่าน้ำพลอยแตงไทยไปเลยว่าจังสิ
อืมอื
พลอยพลอยในเย่เพิ่นเขาไปเฮ็ดอันนั้นไอ้ระงับโทรศัพท์ใส่เดือนไล่
ม
เอ็มซูเด็กไข่กิเตาคุกคันหมัวกิตังติงไอหมวยไอซีเฮ้ยเอ็มจนซีเต็ดบายคือเตียจับเตียรุยหมัวหน้าบะ
ว่าไม่ซื้อแล้วก็ตอนเย็นว่าจะไปตลาด
อ๋อ กินอีหยังไปเลยกินปลาขาว
ไม่รู้
ร้านไหนอีก
ผู้ซื้อ
มื้อนี้วันศุกร์เด้
อืม
ผู้แสบค่ะ
แซ่บมาก
เอ๊ะก็อย่างที่อยู่เคยหา
ไปเขตหาแล้วบ่แม่น
เฮ็ดอีหยังค่ะพี่น้องเนาะ
บ่แม่นไปเที่ยวนำอีโมบ่
โอ้กี้หลังปีใหม่มาสามรอบแล้วเว้ยกี้
อืม
นี่แม่อีแม่เอาบ่ต้องหั่น
อืมคืออ่ะ
แปลกเนาะไม่เป้งห่อใบชะพลู ไอ้นั่นห่อใบมะละกอ <laughs> มะเดื่อ
เมี่ยงเมี่ยง
เจ็ดหมื่นเงินฝากหามเกิน
อันที่ว่าหมื่นหนึ่งนี่นะ
เงินเงินฝากหาแสน
เขาแม่บ่มีอีหยังพอย่างเขาคือสิได้ก้อนหมูก้อนเผือกแหละเฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด
คิดว่าถ้าเขาให้ก็คงสิให้ไล่ตามอันนั้น
เดือนหน้าบ่หนู
เขาไม่ให้ดินแต่เงินไทยจะไม่มีเยอะแยะโตแต่ดินเยอะเขาไม่ให้
อืม
อืม
ยีพรเยอะแยะมันไปลงให้
แต่ยังเราไม่ถึงหรอกมั้ง
ผมเจ็ดต่อยเจ็ดอะไร
นี่ปะมันขำมันจังไงนี่
เราไม่มีเงินเดือนนี่
บ่มีเงินเดือนแต่ว่าสลิปเงินเข้า
เงินในบัญชีไง
อืม
มันเขาอยู่แต่มันบ่แม่นเงินเก็บเนาะ
มันหมุนเวียนเนาะถ้านับเงิน
โล
เอ้ยเหยียบ
ถ้านับเงินหมุนเวียนนำกับ
เอาน้ำปลาแมวกินนะ
ปิดประตูนำ
เบิดพอดีเลย
น้ำก็บ่ซื้อมาไปหอดคุกคัน
มัน มันก็น่าจะนับหรือเปล่าบ่รู้ว่ะ แต่ว่าอันบัตรบัตรสิเฮ็ดนี่คือถ้า แค่เงิน แค่เงินสมมุติว่ามีไอ้คือจั่งของไผในบ้านเราอะที่เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานเลี้ยงหมูแล้วเขา เขาเอาบัญชีเพิ่นไปเปิดน่ะนะ
อืม อืม
เออ เข้าแสนหนึ่งหรือเท่าใดนั่นเพิ่นบ่ได้เลยไดเขาตัดสิทธิ์เลย ทั้งๆที่บ่แม่นเงินเจ้าของดอก แต่ว่าเจ้าของไปเปิดบัญชีให้เขาจั่งซี้นะ
ตามจริง
ไปย้อมผมก่อนนะ
ตามจริงมันเงินหมุนเวียนมันน่าจะให้เนาะ
ไปซื้อสีหยังให้แม่ไม่แม่นไผ
นั่นแหละก็เงินนั่นแหละ เขาเขาเขาว่า
ย้อมแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บอนอื่นบ่ต้องย้อม
ความสเกแค่
เมื่อคืนตำส้มตำเผ็ดโอ้ย
ก็เอาเงินออกมาหรือเปล่า
อีนั่งรับแล้วปิดผ้าม่านให้มันแล้ว.